โอเคจุกะสวัสดีพี่น้องวันนี้พามาชมบรรยากาศการแข่งกีฬานะครับเนาะต้านยาเสพติดเพชรสยาเกมกีฬาเยาวชนประจำปีหกสิบเจ็ดนะครับเนาะวันนี้ก็วันนี้มาชมคู่แรกนะครับเนาะระหว่างโคกเพชรพัฒนากับโคกเพชร หมู่แปดพี่น้อง
นะครับมีใจจริง
ตอนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น
ช่วยเหลือองค์การบริหารส่วนตำบลก็
ที่เห็นนี่ก็คือโคกเพชร พัฒนาหมู่สามนะครับเนาะเจอกับโคกเพชร
ไม่ได้
หมู่แปดพี่น้องวันนี้โคกเพชร
วันแม่
หมู่แปดนำไปนะครับสองศูนย์พี่น้องตอนนี้เยาวชนของเราก็ไม่พร้อมนะครับเนาะวันนี้นะครับ ก็เยาวชนยังมาไม่ครบนะครับขาดบุคลากรพี่น้องเอ้ยอย่างยับนะครับหมู่สามเรานะครับขาดบุคลากรพี่น้อง
ให้ อ่ะมาสู่สนามเลยครับ หลังจากนั้นสู่เขตกติกา
ท่านเปาพี่น้องเบอร์สามไม่ใช่ธรรมดาที่ไหนนะ
และชายชนหญิงให้แต่ก็ได้เข้าห้องน้ำได้
นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็
ขอบคุณจริงๆครับคณะกรรมการตัดสินสนามสะอาด
ยอดวิชาเลยพี่น้องใครรู้จักบ้างนะครับนักมวยดังพี่น้องยอดวิชานะครับเนาะ
ทีนี้ ถ้าฝนอุปสรรคไม่มา
สอสนั่นฟาร์มพี่น้องวันนี้ก็มาเตะให้หมู่สามนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนมาชมเกมการแข่งขัน
ในจังหวัดบุรีรัมย์นี้นะครับ
ในครึ่งหลังกันต่อพี่น้องมาเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันครับผม
ที่เดียว นะครับ คนจะหนึ่ง นะครับ ลูกนี้ต้องวางข้างเสาสอง วิวติดไหมไม่ถนัดตวัดกลับมาอีกครั้งติดครับลูกนี้ออกเส้น เปิดมาที่ทางเจ้าเอครับสุประโคน ให้ ตามมาที่วางลูกนี้นะครับบอลอยู่ด้านด้านบุกกันเล่นสบายเลยตอนนี้นำเยอะเลยครับมาครับมันที่โอภาสโอภาสให้
บรรยากาศคู่นี้ก็สรุปนะครับเนาะทีมหมู่สามนะครับเนาะแพ้ทีมหมู่แปดนะครับเนาะเอ่อต่อจากคู่นี้เรามาชมทีมเยาวชนหญิงกันบ้างพี่น้องมาลุ้นมาชมนะครับเนาะต่อ อ่าต่อจากคู่นี้พี่น้องมาดูบรรยากาศ มาชมบรรยากาศคู่เยาวชนหญิงกันเลยพี่น้องก็จะเป็นนะครับเนาะของ หมู่แปดพบกับหมู่สามนี้มาชมนะครับเนาะว่าฟุตบอล วันนี้นัดแรกพี่น้องไม่พร้อมนะครับเนาะทีมหมู่แปดนะครับเนาะเสื้อแดงก็พี่ฟางพี่น้องครูฟางแล้วก็ ทีมอาน่าจะเป็นผู้รักษาประตูอันนี้จะเป็นทีมหมู่สามพี่น้องนะครับเนาะทีมหมู่สาม มาดูซิว่า เยาวชนนะพี่น้องมาดูซิว่าเยาวชนหมู่สามนะครับ ไม่พร้อมพี่น้องไม่ครบนะครับเนาะก็เลยต้องเอาหญิงพี่น้องอันนี้เยาวชนหญิงบ่นี่มีมีเยาวชนมีกี่คนนี่หนึ่งสองสามเยาวชนมีสามคนจะทำเด็กเดินนี่โอ้สี่คน
ขอบคุณ
พี่น้องเยาวชนหญิงนะครับมีสี่คน วันนี้หมู่สามนะครับวันนั้นหมู่ฝาแม่ฟางพี่น้อง
ขอบคุณคุณบรรลุเกณฑ์หาราชนะครับคุณหมอพานิชนะครับมอบเครื่อง
แม่ภูผานะครับเนาะ อ่า โอเคครับกีฬาทั้งสองทีมวันนี้ก็ถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับเนาะอ่า หมู่สามกับหมู่แปดเจอกันพี่น้องมาชมบรรยากาศกันนะครับตอนนี้ก็ถ่ายรูปก่อนพี่น้อง
เอ้ยหมูสามเลยอีกสองคนเร็ว
ทีมหมู่สามนักกีฬาไม่ครบพี่น้อง นักกีฬาไปใส่เบิร์ด โอเคพี่น้อง
อ่าหมูเปลี่ยนในทุ่มนะครับในปีเออในปีนะครับไอ้ทุ่มหรือเปล่าดิ
เออไป เฮ้ยลงๆเลย ยายชาญปาดพี่น้อง เข้าอีกแล้วนะครับ เรียบร้อย
ท่านเป้าไม่เน่ก็
โอ้ยเรียบร้อยนะครับลูกจุดโทษพี่น้องสามศูนย์ ศูนย์แล้วเนาะแพ้ห้าศูนย์แล้วบ่ห้าศูนย์แล้วพี่น้องปาดตอนนี้โดนนำห้าศูนย์โอ้เงือบนักกีฬาผม
เข็มพาณิชย์
ไม่มีตัวเปลี่ยนด้วยพี่น้องยังยับสิแน่หนู
ที่
ดับเนี่ยตีด
ถึงลูกจะ
ครึ่งแรก
ต่อเขาด้วยพี่น้องเอ้ย
ห้าศูนย์ ครึ่งหลัง โดนหมู่แปดพับสนามพี่น้อง สุดท้าย
ยิงไหมยิงไหม
ก่อนจบ
สามสามลูกอ่าแจกลูกได้นะครับผู้รักษาประตู
น่าจะเจ็ดศูนย์ พี่น้อง ก็ หมู่สามกับหมู่แปดก็เป็นอันว่านะครับหมู่แปดชนะไปพี่น้อง
โอเคจุงกะสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่มาป้องกันแชมป์นะครับพี่น้องกับทีมโคกเพชรพัฒนาหมู่สามพี่น้องก็กับนี่ครับ นี่เด็กสุดพี่น้อง <laughs> แต่ก็ไม่จะกี่มันมาทีมเด็กสุดพี่น้องเด็กสุดนะครับน้องนี่ครับ ทีมโคกเพชรพัฒนาหมู่สามพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในเกมกันนะครับน้องว่า อ่าเป็นยังไงวันนี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตตอนหลังนะน้องนะกีฬาของเราหน่อยพี่น้องนี้ เป็นตะวัยรุ่นเลยเองจ้ะ บาท โอ้อายุหลายเขารุ่นเหรอวะ นี่ครับมีแต่ทีม ผมเด็กสุดนะครับตอนนี้เด็กสุดกับเขาหมดพี่น้องเรามารอลุ้นกันว่าวันนี้นะครับแชมป์เก่าปีที่แล้วพี่น้องแชมป์เก่าปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมา ป้องกันแชมป์ ปีที่แล้วก็ชิงกับหมู่หนึ่งนะปีนี้เรามาเจอหมู่หนึ่งในนัดแรกพี่น้องนัดที่สองเราก็เจอกับหมู่แปดพี่น้องแล้วก็วันที่สามเราก็จะชิงเดี๋ยวดูใครว่าใครจะเป็นคนเข้าชิงพี่น้องวันนี้ก็มาชมบรรยากาศน้องก็ในบรรยากาศนะครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมข้างนอกข้างล่างนะกองเชียร์พี่น้องกองเชียร์
แต่ให้ถือว่าขอบคุณครับที่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ให้เกียรตินะครับ
บาสเมียนปรังมาชม
ผมต้องมาทำหน้าที่ตามที่ทำได้
นี่ครับ
นะครับ
เออเราเราบอลตัวได้ถ่ายไปหน่อยเออไอ้ตัวตูกูน้องนี่ครับพี่น้อง ปกติจะไลฟ์สดเด้ปกติเขาจะเป็นผู้ไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวให้ทีมเขา
เราเหลือกันอีกหกทีมนะ สามคู่
ออกกำลังกายก่อนนะครับเนาะของเราเดี๋ยวพี่น้อง
ทองทางวัดมงคลบรรลุหรือพี่
ว่า นัดแรกนะครับเจอกับบ้านสยานะครับคู่ชิงแชมป์ปีที่แล้วนะครับวันนี้มาเจอกันรอบแรกพี่น้องมาติดตามชมกันเลยโอเคพี่น้องเนี่ย เออนักกีฬาเอง ป่าไปรุ่นเนื้อมรถยี่ห้าไหมนะ พี่น้องเนี่ยครับ ไปเจอกับวัยรุ่นยี่สิบ ประมาณไหนวะ สามสิบเออสามสิบขึ้นแล้ว เอ่อผมเด็กสุดพี่น้องห้าสิบห้า <laughs> โอเคทุกคนบรรยากาศการเตะบอลวันนี้นัดแรกนะครับเนาะกับเจอกับ บ้านก็ไปพัฒนาหมู่สามเจอกับ บ้านสายยาหมู่หนึ่งพี่น้องวันนี้ทีมเรานะครับแชมป์เก่าก็น้องก็ชนะแล้วครับนัดแรกนะครับเดี๋ยวนัดที่สองวันที่ยี่สิบ เอ่อยี่สิบสองพี่น้องที่ยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวมาเจอกับหมู่แปดนะครับเนาะวันที่ยี่สิบสองเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในรอบนะครับวันนี้ทีม โคกเพชรพัฒนาหมู่สามก็ชนะนะครับเนาะหกประตูต่อสองพี่น้องสุดยอดปิยมหาราชนะครับเกมพี่น้องวันนี้นะครับสุดยอดนะครับพี่น้องโอเคมาอัปเดตกันนะครับว่า วันที่ยี่สิบสองเดี๋ยวมาชมเกมกันต่อพี่น้อง